ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชมรถขุด KOBELCO นะครับ SK 135 LC นะครับ รุ่นนี้นี่เทียบเท่า 140 นะครับนี่ มาชมลีลาการขุดดินใส่รถดั้มนะครับ นี่ขับโดยจารย์ทัศน์นะครับ เอาเจ้าฮีโน่ครับ รถนี้นี่ต่ออู่สงวนศักดิ์นะครับ นี่สภาพยังแจ่มเลยนะครับ รถ 10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่สภาพนี่ถือว่าสวยงามมากครับ แต่ว่าเครื่องน่าจะหลวมนิดนึงแล้วครับ น่าจะถึง มันแต่มันเต้าไตเต้าไอ พูดภาษาอิตาลีนิดหน่อยนะครับ แกถามว่าเมื่อไรจะได้ไปขุดดินนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปครับ คือว่าพรุ่งนี้ครับ เริ่มงานพรุ่งนี้ ใช้รถนี่ ดูแลรถดีครับ คันขาวนี่ เจ้าฮีโน่ มีการโรยนิดนึงครับ โอ้ ใส่ดินเยอะพอสมควรนะครับนี่ เอาไป โอ้ วันหนึ่งได้หลายเที่ยวนะครับนี่ นี่นะครับ เลือกลายวิ่งเองเลยนะครับ ดูจะขึ้นได้ไหม เอ้า รถขึ้นโบ รถขึ้นโบแล้วไปจอดคุยกับเขาเฉยเลยครับ <laughs> รถขึ้นโบก็ลำบากอะ ลำบากพอแรงเลยครับ อย่าไปจอดคุยกับเขาอีกครับดิ โอ้ เป็นรถพี่สาวของเอิร์ธสายจกเองนะครับ รถติดกันมั่วเลยทีนี้ครับ เอามาดูครับรถดำนี่ก็มาอีกแล้วครับ2คันครับ นี่เจ้าเดฟก้านะครับ อีซูซุเดฟก้าทั้ง2คันเลยนะครับ อี โอ้คันนี้สวยงามครับ โอ้ลูกน้องเยอะมากครับ มาชม กันต่อเลยครับ ไวนะครับถือว่าไวครับ เกือบชนกันแล้วพี่น้อง โอ้ลอกหนามากครับ แบบนี้นี่แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเต็มดำเลยครับ ดินเปียกๆดี แต่ก็ใส่ดินเยอะนะครับ ไป โอ้ไวสุดยอดครับ ดินเปียกๆเละๆแบบนี้นี่จะลอกยากนะครับ เพราะว่า ยั้งผู้กีไม่อยู่นะครับ บางทีอาจจะยั้งผู้กีไม่ค่อยอยู่ครับเพราะว่าดินมัน เปียกนะครับ มันจะบุบเข้าไปเลยครับ เอามาอีกแล้วครับเจ้าฮีโน่ครับ ซีรีส์500ครับ เป็นเจ้าเมกานะครับ ก็ต่อคิวกันเข้ามาครับเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับรถดำก็วิ่งอยู่ประมาณ 7-8 คันนะครับ แบบนี้คือ ดีนะพี่น้อง รถดั้มนี่ไม่ค่อยต้อง จอดรอนานนะครับ รถแมคโครไม่ต้องจอดรอรถดั้มนานนะครับ อู้ดูครับฟาสมากครับ เร็วนะครับ ไวครับ ว้า สุดยอดจริงๆครับ อู้ เจอดินหนืดๆโอ้ <laughs> ต้องหาลายวิ่งกันเองนะครับ เอามาอีกแล้วครับ เจ้าฮีโน่ครับ นี่วางโบด้วยครับ อีซูซุไอ ฮีโน่ครับ เมกา ซีรีส์500ครับ คันนั้นจะ วางโบนะครับ คันนั้นจะวางโบครับ คันนั้นคือน่าจะ วางโบมาครับ เสียงเหมือนเสียงโบด้วยครับ นี่ครับ โอ้มีแต่รถดำโหล่ๆทั้งนั้นนะครับ โอ้จวดมากครับ รถแมคโครนี่ อู้โอ้ นี่นะครับ ไป หนึ่งละ มาดูมาชมครับว่าเขาจะใส่กี่ตักครับ ตักไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ บางทีก็เต็มครับ บางทีก็ไม่เต็มครับ แต่ว่าดิน ทางออกก็จะออกยากหน่อยนะพี่น้องนะ ดินมันหนืดครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้ถ้าวิ่งใกล้ๆนี่วันหนึ่งได้หลายเที่ยวนะครับแป๊บเดียวเต็มครับ แค่ไม่กี่ตักครับ เต็มซะแล้ว อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ